โอเคมา
戒めを受け
เดี๋ยวเวลาชำระล้างบาปของเจ้าซะอื้อหือ
あらゆる定め。
โอ้โหย
優しい人よ。ただ、彼女は誰よりも分かってるの。翼を広げる前に眉で自身を縛るべきってことをね。
私に話したいことでもあるの？静まれ。祈祷はもう遅すぎる。
とにかく、アポニアは自らあそこに残ることにしたの。これから非難されることを予知したから。だけど、気をつけて。彼女は闇から出る決意をしたみたい。その前に何か悪いことをしてないか。ちゃんと思い出してみてね。
ก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Ruangrit อนิเมะ ที เอช เค เช่นเคย ขอรับสู่เกม Honkai Impact สาม และในวันนี้เราจะมารีวิวตัวละครตัวละครหนึ่ง ซึ่งเป็นหนึ่งใน สิบสาม วีรชนผู้ไล่ตามเพลิง เธอคนนั้นจะมีชื่อว่าอโพเนีย หรือชื่อไทยแม่ชีเบิ้มเบิ้มคือลือนั่นเองนะครับ บอกไว้เลยครับว่า
忙しそうだね。
อโพเนียนั้นเป็นแม่ชีที่ดู
願いを叶えるため頑張っているの？
ฮอตเป็นอย่างมากครับผมดูจากการแต่งกายเอฟเฟกต์ปีกผีเสื้อที่ดูสวยงามครับผม
あなたを見守っているよ。
และก็ท่าทางและหน้าตาของเธอครับผม โอเค ซึ่งผมนั้นได้ทำการสุ่มเป็นที่เรียบร้อยและอาวุธ
ずっと待ってこの定められし再会を。
แต่ที่ผมขาดคือสติกมาแหมไม่เคยสุ่มสักที เธอเป็นตัวละครสายชีวภาพครับผม และนี่คือทีมแนะนำ อุปกรณ์แนะนำครับผมก็ตามนี้เลยครับผม อ่า สวยเป็นอย่างมาก โอเคครับ เราจะมาดูประวัติคร่าวๆของอโพเนียกันเลยนะครับ ซึ่งเธอเกิดในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซน เธอเป็นเพศหญิง น้ำหนัก หกสิบ กิโลกรัม เธอเป็นฝ่ายผีเสื้อราตรีผู้ไล่ตามเพลิง บ้านเกิดของเธอนั่นก็คือตรอกซันดาว เนื้อเรื่องของเธอนะครับ พรสวรรค์คือคำสาปที่เธอแบกรับมาตลอดชีวิต ไม่ต้องสงสัยว่าอโพเนียเกิดมาพร้อมกับตาทิพย์ก่อนที่จะกลายมาเป็นนักรบเมนติสประเภทรับรู้ด้วยจิต เธอก็สามารถมองเห็นโชคชะตาได้แล้ว และเธอยังสามารถมองเห็นอนาคตลางๆด้วย ตัวเธอนั้นในตอนนี้ไม่รู้ว่ามีความพยายามใดที่จะต่อต้านอนาคต จะทำให้ตัวเองและคนรอบข้างต้องเผชิญกับชะตากรรมที่เลวร้ายยิ่งกว่าเดิม โอเค เราเราจะมาทดลองตัวละครกันเลยดีกว่าครับผม ซึ่งทุกๆคลิปที่ผมรีวิวตัวละครฮงไกจะต้องทดสอบทุกตัว ส่วนสติกมาครับผมจะเป็นสติกมาซีโนทั้งชุดครับผม ส่วนอาวุธก็เป็น Lost Conviction นะครับ อ่า โอเค เราจะมีเออองค์หญิงฟิสเข้ามาด้วยครับผม อ่า
はもう
ป้า โอ้โห ท่าเหมือนโคโคมิจากฮงไกมาก
過ちを繰り返さない。
โจมตีปกติ โอเค แอโพเนียเป็นตัวละครประเภทชีวภาพที่ใช้กงจักรเป็นอาวุธสร้างความเสียหายธาตุไฟฟ้า เมื่ออยู่ในสถานะ Conviction จะขอพรให้ตัวละครทั้งหมดที่อยู่ในสนามทำการโจมตีตัวละครทั้งหมดนะครับผมและเพิ่มความเสียหายธาตุไฟฟ้า เป็นการโจมตีสร้างความเสียหายธาตุไฟฟ้าแก่ศัตรูมากสุดถึง สี่ ครั้งในการโจมตีครั้งที่ สาม และครั้งที่ สี่ จะโดนเป้าหมายและฟื้นฟู หลังจากปล่อยโจมตีคอมโบได้ โอเคมาปะสู้สู้สู้นี่โอ้โหโคโคมิบีไลท์จริงๆ การโจมตีคอมโบ อ่ะ มา
戒めは
จัดมา หลังจากใช้ skill อาวุธ
ここまでにしましょう。
Disciplinary Perdition จะเข้าอยู่ในสถานะ Conviction ในสถานะนี้ ตัวละครจะเป็นอมตะ แต่ไม่สามารถเคลื่อนที่หรือทำการหลบหลีกมา
彼女たちの光は
ว้าเฟี้ยวฟ้า โอ้โห
私が守る。
ท่า พอดี พอดีเลย โอเค เมื่ออยู่ท่านี้แล้วจะมีการฟื้นฟู Rescution โอเค ป่ะ จัดเลยแม่ชี อือหือ โอ้โห โอ้โห
ここは
นี่มันเซโชซากุระของใหญ่มิโกะ
私が。
มา <laughs> องค์หญิงฟิต ปล่อยโอสพลังกายของเจ้าซะ
はあ、
โอเค มา
いいでしょう。
โอเค ทำให้เอ่อ การกดปุ่มโจมตีค้างไว้ไหนดูดิ อือหือโอเค
苦しみの中で心を入れ替えなさい。
เรียกมือหลายมือแล้วก็ส่งฟ้าผ่าเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยง โอเค เออ ไอ้ท่าไม้ตายนี้ครับผมจะสร้างความเสียหายไฟฟ้าออกจากสถานะ อือหือ โอ้โหลีลา
目覚めなさい。
สิบเต็มสิบ นี่ไง อือหือ ธาตุเวท ท่ามันเหมือนโคโคโคมิบีไลท์มาก โอเค ไปที่วงสีฟ้ากันเลย เพื่อไปด่านต่อไป
運命の影はすでに落ちた。
<laughs> นะอือหือ
私はそれに同調しているだけ。
โอ้โห สวยมากครับผม เหมือนเอาโคโคมิกับเซเล่มาคอมโบด้วยกันครับผม เสียดายผมมีแค่ S ตัวเดียว โอเค เราจะเอาเคียน่าร่าง เอ่อ Night Moonbeam นะครับ <laughs> เป็นร่างที่ทุกๆคนเลือกตั้งแต่ตอนที่ตัวละครวาคิเลีย S แจก คิว ที อี มา <laughs> เมื่อศัตรูติดสถานะอัมพาตหรือถูกหน่วงเวลาจะทำให้เกิด คิว ที อี มา ลองใช้เลยครับผม สาวาโลโดม หยุดเวลา โอเค
私が
มาอโพเนียนี่ไง
代わりに断罪する。
โอเค ทำไม่ตาย ทำไม่ตายของฉัน โอเค มา
戒めを受けなさい。
เดี๋ยวเวลาชำระล้างบาปของเจ้าซะ
あらゆる定め。
อื้อหือ โอ้โห แสงเหลือง เอฟเฟกต์นี้เหมือน
今。
Gates of Babylon เลย <laughs> โอเค ไปดีกว่า ด่านต่อไป โอเค ด่านต่อไปเราจะเข้าเออหลบหลีก และก็อาวุธนะครับ อ่า ไม่นั่งฉายเดี่ยวแล้ว
私はも
ป้า บาปไหน
う過ちを繰り返さない。
ที่เจ้าได้ก่อเดี๋ยวแม่ชีคนนี้จะชำระล้างบาป ไม่ต้องพึ่งหลวงพ่อ
徒労に終わるよ。
<laughs> นี่ไง โอเค ไหนลองหลบดูดิ เมื่อศัตรูเป็นอัมพาตจะทำให้เกิด skill หลบของอันนี้ได้ skill หลบในครั้งนี้จะสร้างความเสียหายไฟฟ้า skill อาวุธ มา
戒めはここまでにしましょう。
โอเค Lost Conviction จะเรียกฝูงผีเสื้อสีฟ้าสี่ตัว หลังจากที่ตัวละครจะสร้างความเสียหายไฟฟ้าแก่ศัตรูแล้ว ฝูงผีเสื้อสายฟ้านั้นจะเมิน
ご覧、
ไหนดูดิ
未来の情景。
มันเมินยังไง
ここに
อืม อ๋อท่านี้
次元せよ。
นอกจากนั้นการใช้ skill อาวุธ Lost Conviction จะช่วยเหลือความเสียหายของไฟฟ้า
戒めは
อือฮึนี่ไง เปรี้ยงเข้าให้ นัดเดียวจอด
ずっと待っていた。
แตะปุ่มไอจังเพื่อ reset skill ใหม่ เราจะไปด่านต่อไปกันดีกว่า
運命の影はすでに落ちた。
เออ ผมเห็นอีกด่านหนึ่งอะ
私はそれに同調しているだけ。
มันเป็นอะไรนะอาวุธอีเอ็กซ์ใช่ไหม อาวุธที่ได้รับการอัปเกรดแล้ว ซึ่งผมเลื่อนขั้นเป็นอาวุธ อี เอ็กซ์ แล้วนะครับ แต่ของมันไม่พอครับผม ทิ้งไว้เลเวล ห้าสิบห้า
私はもう
<laughs> ไว้ค่อยหาเมื่อไหร่จะทำได้เต็มเปี่ยมเหมือนอาวุธของไรเดนครับผม
過ちを繰り返さない。
อ่า อาวุธ อี เอ็กซ์
戒めは
Extra ใช่ไหม
ここまでにしましょう。
Lost Conviction Damnation เหรอ เป็นอาวุธ อี เอ็กซ์ ที่เลื่อนขั้นมาจาก Lost Conviction โอเค จะเรียกฝูงผีเสื้อสายฟ้าสี่ตัว อ๋อ แต่จะสร้างความเสียหายเพิ่ม
の一行は強引した。
หมายถึงเพิ่มความเสียหายไฟฟ้าไหนดูดิ
心と体を
มัน มันก็เหมือนแบบเดี๋ยวอ๋อมันจะมีเอฟเฟกต์พวกผีเสื้อพวกนี้ไง
私に任せなさい。
โอเค เออ การใช้อาวุธนั้นจะฟื้นฟูครับผม อ่ะ
戒めは
ยิ่งดี นี่ไง ไป มันจะไปที่ไหนก็ไป ไป ไปด่านต่อไปกันเลย เอ้ย พวกบาปนะ
運命の影はすでに落ちた。
เดี๋ยวเวลาชำระล้างแล้ว
私はそれに同調しているだけ。
มา หลวงพ่อไม่ต้องให้แม่ชีไปเอง แต่แม่ชีคนนี้มันไม่ใช่แม่ชีธรรมดา แม่ชีได้เหรอครับพี่ แม่ชีสุดฮอตแบบเบิ่มๆคือลือ <laughs> โอเคครับผม แล้ววันนี้เราจะมีฟิส แล้วก็อีเดนนะครับ ตัวละคร เออ ไม่ต้องสุ่มครับผม พิมพ์เขียวล้วนๆของอีเดน
私はもう
ป่ะ แน่ผมชอบ
過ちを繰り返さない。
ลีลาของเจ๊แกชะมัดเลย โอเค ไอจังจะสาธิตให้ดูทุกๆคลิปเลย โอเค ใครที่เคยดูคลิปที่ผมเออรีวิวตัวละครฮงไกอ่ะ มักจะ
彼女たちの光を
ทราบกันดีครับผมว่าหลังๆไอจังกำลังจะสาธิตให้ดู
最後は私が守る。
<laughs> ชอบแซว โอเค คิว ที อี ป้า
影のカラス
ไปเลยฟิต เดี๋ยวเวลาปล่อยโอ๊ต
優雅を求めて。
ไก่ย่างไฟฟ้า โอเค แล้วก็ตามด้วย คิว ที อี ของ Golden Diva <coughs> หมายถึง ดีว่าที่มาจาก Vivi Favorite I Song หรือเปล่า อันนั้น
体が弱すぎるのか。
ดีคนละดีว่ากัน ป้า มา บทเพลงบรรเลงกล่อมให้พวกบาปหนาหลับไปซะ โอเค และตามด้วยโจมตี โอ้โห ฟื้นฟู จนเต็ม Golden Diva จะสร้าง คิว ที อี ได้ครับผม อ่ะ ให้ มา อืมหืม คอมโบโจมตี น่าอิจฉาที่ไม่มี เอส สาม ตัว เอ่อ ตามด้วยกดปุ่มโจมตีค้างเพื่อปล่อย จากนั้นก็กดใช้ท่าไม้ตายมา
あなた、許せない。
ทุ่มเข้าให้แบบบอดี้สแลม
迷える旅人
ปาเปี้ยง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 
私が万行を断絶する。
ตูม
静まれ。
บาปของเจ้า มาให้ข้าชำระล้างซะ
君はもう終わり。
Gate of Babylon บีไล <laughs> เอาไงโอ๊ต โอ้โห
仰せのまま。
บินมา เอาบินตามอีก ฟิตไม่อยู่แล้ว
運命の影はすでに落ちた。
<laughs> ผมชอบมากเลยเวลาท่าไม้ตายของแม่นางนี่ผมชอบมากครับผม
私はそれに同調しているだけ。
ชำระล้างบาปของพวกเจ้า แหม ใครบาปหนา บอกผมได้ครับผม เดี๋ยวผมจะส่งแม่ชีไปครับผม อ่ะ โอเค กดรับของรางวัลแป๊บ มา หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค โอเค ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผม เกี่ยวกับตัวละคร หนึ่งในสิบสาม วีรชนผู้ไล่ตามเพลิง Aponia หรือชื่อไทยแม่ชีเบิ้มเบิ้มคือลือของเรา ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่องของผมด้วยนะครับ เพื่อกำลังใจในคลิปต่อๆกันไป หากว่าใครหลงรักแม่ชี Aponia คนนี้ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปกันนะครับ สำหรับผม Ruangrit CH ผู้เชี่ยวชาญด้านการเจาะลึกเกี่ยวกับข้อมูลต่างๆก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย